มื้อเย็นกินอะไรกันคะ วันนี้คุณหมอสุรักษ์มีปลาทอดนะ มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่รีวิวแล้วนะ แต่แบบลองชิมปลาทอดคุณมดแล้วแบบ คืออร่อยมากเลยค่ะ นี่ ปลาขาว ปลาขาวหางแดงนะ ทอดแล้วแบบกินได้ทั้งตัวเลย ครัวคุณมดทอดมาให้นะคะ นี่จิ้มน้ำจิ้ม <laughs> เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ มีข้าวเหนียวด้วย จิ้มข้าวเหนียว อร่อยมาก <laughs> น้องแมวยังหอม น้องแมวยังอยากกินเลย อร่อยจริงนะ อุ๊ย น้องกินกันปลาใหญ่เลย อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะ ปกติไม่กินข้าวเย็นนะ วันนี้คือแบบไม่ไหวอะ หอมมาก เอามาทอด <laughs> เอามาทอดแบบ แมวเต็มไปหมดเลย เอามาทอดแบบกรอบๆเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เดี๋ยว นี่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  ของอร่อยของแมว คือเรายังว่าอร่อยเลยอะ แมวก็ต้องเอาคงอร่อยอะ เพราะว่านี่ปลาทอด อร่อยมาก แมวแบบรู้สึกว่าจะชอบมาก